สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่หกนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะต้องขออภัยนะคะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะเรื่องของว่าป้าหมอลงคลิปแล้วก็ดูแปลกๆนะคะเนื่องจากว่าเอ่ออินเทอร์เน็ตนะคะระบบอินเทอร์เน็ตของป้าหมอนั้นเนี่ยเสียนะคะแล้วก็เสียตรงเราเตอร์เขาเรียกนะคะพี่น้องคะตรงตัวส่งสัญญาณนะคะแล้วก็ณบัดนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะก็เลยต้องใช้อินเทอร์เน็ตจากการเติมเงินก่อนแล้วก็มีปัญหาว่านะคะในการตัดต่อคลิปยาวๆนั้นนะตัดต่อคลิปนะคะอัปโหลดขึ้นเนี่ยไม่ได้ไม่มีกำลังนะในวันนี้ก็ <coughs> นะคะป้าหมอก็รวมคลิปก็แล้วกันนะคะคลิปที่เป็นเลขนำโชคนะคะก็ดูในคลิปดวงรายวันกันไปเลยนะคะพี่น้องค่ะนะต้องขออภัยค่ะทุกอย่างนะคะที่มันผิดแปลกแตกต่างไปจากเดิมนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ่อจะตั้งใจนะคะแต่ว่ามันมีเหตุนะฉะนั้นแล้วพี่น้องค่ะเนาะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องค่ะดูในชุมชนหน่อยเนาะเบลล่าจะแจ้งเนาะเกิดว่าในบางครั้งเนี่ยติดปัญหาอะไรนะคะในเรื่องของการลงคลิปนะคะก็ให้อ่านใน ชุมชนนะคะพี่น้องก็จะได้เข้าใจนะไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงอยู่ว่าเอ๊ะป้าหมอเอ๊ะทำไมเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะเอาอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากมายค่ะที่ใส่ใจกันนะคะเอาอย่างนั้น ในวันพรุ่งนี้มาดูกันเพื่อไม่เสียเวลานะคะนะทำนายแบบเร็วๆด่วนๆนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะว่าคลิปยาวไม่ได้นะพี่น้องวันอาทิตย์พี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยปรากฏว่านะคะใบแรกก็คือ The Moon นะคะใบที่สองนะคะ ใบที่สองก็จะเป็นราชาเหรียญนะคะใบที่สามเป็นสิบถ้วยนะคะใบที่สี่นะคะห้าถ้วยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะ The Moon ก็คือมีความรู้สึกว่ากังวลในเรื่องของการเงินเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีเงินมีภาระที่จะต้องใช้แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ได้เงินค่ะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะไม่ต้องไปกังวลนะคะเนาะนี่ราชาเหรียญค่ะแล้วก็มีบริวารคนในครอบครัวให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีค่ะฉะนั้นนะพี่น้องอย่าเป็น The Moon ก็คือวิตกกังวลครุ่นคิดนะจิตตกนะคะอย่างเนี้ยก็เรียกว่าเอ้ยนะคะสมองเนี่ยนะสมองสมองเนี่ยไปหมดแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ไม่ได้ค่ะอย่างนี้ไม่ได้ค่ะเนาะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ไม่ได้ร้ายอย่างที่เราเป็นห่วงนะคะแล้วก็ไปทักเห็นไหมคะคิดย้อนหลังจิตตกคิดย้อนหลังนะคะหรือปัญหาเก่าๆวิ่งเข้ามาไม่เป็นไรค่ะตั้งรับมันให้ดีค่ะนะคะแล้วก็แกะมันเนาะการเงินดีขึ้นบริวารเกื้อหนุนแค่นี้ก็พอค่ะพี่น้องวันอาทิตย์และก็เลขนำโชคในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งแปดนะคะห้าศูนย์ หนึ่งแปดห้าศูนย์ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะแน่เด็กถือถ้วยนะคะใบที่สองนะคะแล้วก็ราชาเอ่อราชินีพระจันทร์หรือ High Priestess นะคะแล้วก็แปดถ้วยค่ะและใบที่ ใบที่สี่นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะก็ดูว่าจะอารมณ์เป็นเด็กๆคิดเป็นเด็กๆได้นะคะแต่ในวันพรุ่งนี้มีความวิตกกังวลนี่เรื่องของอะไรนะคะเรื่องของเอ่ออาจจะเป็นห่วงคนรักนะคะเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆนะคะหรือคนรักของเราลูกหลานหรืออย่างไรสามีภรรยานี่อย่างนี้เป็นห่วงนะคะหรือมีความรู้สึกว่าจะมีปัญหาเก่าๆนะคะที่จะเข้ามาให้พี่น้องวันจันทร์เนี่ยแก้ไขเหมือนกันนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องคะนะอย่าจิตตกเนาะเหมือนพี่น้องวันอาทิตย์ไม่ได้นะคะนี่อย่างนี้แล้วก็ติดดาบนะติดดาบก็คือหมายความว่า ย้ำเน้นคือเรื่องของบริวารนะเอาเรื่องเองนะคะเรื่องเพื่อนอย่าไปยุ่งนะไม่งั้นเราจะติดดาบนะดูว่าจะอึดอัดหาทางออกไม่ได้นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์จะต้องแกะดาบด้วยตนเองค่ะไม่มีอะไรรุนแรงนะคะนะให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะเอ็นข้อกระดูกนะคะรวมถึงไขมันความดันด้วยพี่น้องวันจันทร์ขานะในวันพรุ่งนี้ไม่อยากให้เดินทางนะอยู่กับบ้านกับช่องนะคะเพราะว่าดูว่ามันจะไม่โอเคค่ะในวันพรุ่งนี้นะวันอาทิตย์หยุดอยู่กับบ้านกับช่องดีแล้วค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะยังไงแล้วอารมณ์เป็นเด็กๆเอาไว้คิดนะคะเด็กๆนะง่ายๆไม่ต้องไปคิดซับซ้อนอะไรมากมายมีปัญหาอะไรก็นะคะแก้ไขไปนะไม่มีปัญหาก็สนุกสนานเป็นเด็กๆบ้างนะคะพี่น้องวันจันทร์นะเอาอย่างนั้นกันและมาดูนะคะ มาดูเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีหนึ่งสองนะคะแล้วก็แปดแปด หนึ่งสองแปดแปดค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะ The Chariot นะนะคะพี่น้องวันอังคารดูว่าจะ เดินทางนะใช้รถใช้ถนนนะขับรถดีๆนะคะพี่น้องค่ะนะนี่นะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะอยู่กับบุตรบริวารอยู่กับคนในครอบครัวนะคะพี่น้องวันอังคารก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะยังคงที่จะแบกภาระนะคะอยู่แต่ไม่เป็นไรค่ะเนาะถือว่าเป็นไพ่ดีและก็ อารมณ์ค่ะในวันพรุ่งนี้นะอารมณ์โดยเฉพาะกับลูกน้องลูกน้องนะคะใครที่มีลูกน้องลูกน้องนี่ก็ต้องอารมณ์นะใช้ความรักความเมตตาอารมณ์เย็นๆร่มๆนะคะนี่อย่างนี้ระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารซึ่งอาจจะมีพันธะมากกว่าอาจจะมีพันธะกับบริวารท่านนี้และมีอำนาจมากกว่าเราเป็นผู้ถือกฎหมายมีพันธะกันมาก่อนนะคะและเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะบังคับเราเนี่ยเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะพี่น้องคะถ้าเรายังไม่พร้อมหรือยังหรืออย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของการเงินพี่น้องวันอังคารก็เจรจานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอย่าไปต่อกรกับเขาเรามีแต่แพ้ค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอังคารขอให้อ๋อโทษนะคะเลขนำโชคมีเลขเจ็ดหกนะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่า นะคะพระสังฆราชขึ้นนะตัวตนเนาะทำบุญทำกุศลนะคะนี่ปฏิบัติธรรมนะคะหาความรู้ใส่ตนเองพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้ก็คงยังต้องทำงานลุยๆนะพี่น้องวันพุธกลางวันดวงดีดวงเปิดนะคะบางท่านก็มีโปรเจกต์งานใหม่มีการเริ่มต้นกิจการใหม่นะคะเออใครที่สอบ นะคะสอบงานเอาไว้ก็สอบติดนะคะนี่อย่างนี้เลยใครที่เรียน ก็สอบนะคะสอบผ่านเรียนดีสอบผ่านนี่ก็คือตัวหนึ่งไม้เท้าทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องนะและเรื่องการเงินก็โอเคเรื่องของบริวารก็โอเคดีเลิศประเสริฐศรีคือพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขห้า แปดแล้วก็ หนึ่ง สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ค่ะขอให้พี่น้องเฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นว่าไง พุธกลางคืนก็ไม่เลวนะคะก็คือหนึ่งถ้วยกินดีอยู่ดีมีสุขอุดมสมบูรณ์ขึ้นรู้สึกว่าจะอ้วนท้วนขึ้นนะระวังเรื่องอาหารการกินนะจะเป็นโรคอ้วน <laughs> พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะยังคงทำงานลุยๆนะมีพลังเหมือนเด็กๆนะคะมีโปรเจกต์งานที่จะทำนะคะบางท่านก็ในวันพรุ่งนี้ก็ไปปฏิบัติธรรมนะคะทำบุญให้ทานเนาะนี่หรือไม่ก็อบรมคอร์สสั้นๆก็ได้คือพี่น้องวันพุธกลางคืนพระฤาษีนะคะแล้วก็เข้าใจชีวิตเดินทางสายกลางนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะบางคนก็อาจจะเจอคนรักเก่านะคะแบบแบบแบบเร่งด่วนนะเจอปุ๊บนะคะชอบปั๊บนะอย่างนี้ The Lover ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีหมดเลยค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งห้าแล้วก็เก้า หก หนึ่ง ห้า เก้า หกค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี The Sun เออวันนี้ดีจัง The Sun นะคะดีมากก่อนหน้านี้พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงที่จะเป็นแม่ทัพอยู่นะคะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าปวดหัวปวดไมเกรนนะคะพี่น้องระวังเรื่องความดันไขมันนะคะหัวห้อยหัวทิ่มแบบนี้น่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะโรคเก่ากำเริบนะและก็โชคดีในเรื่องทรัพย์สินโชคดีในเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยนะความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานมีเกณฑ์ที่จะขึ้นบ้านใหม่ มีเกณฑ์ที่จะนะคะมีลูกมีหลานมีเด็กมาเกิดในบ้านในช่องถือว่าดีเหมือนกันระวังเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพฤหัสบดี มาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งเก้านะคะแล้วก็ สองสี่ หนึ่งเก้า สองสี่ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันที่จะอุดมสมบูรณ์ขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็มีลังเลสงสัยนะคะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่จะให้ตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเออนะคะนี่อย่างนี้ดูว่าจะอึดอัดนะคะอ่าเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเข้ามานะเรื่องใดเรื่องหนึ่งพี่น้องวันศุกร์ก็ตัดสินใจนะจะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดนะคะอ่าก็คือสมมุติว่าเปลี่ยนงานใหม่ เริ่มงานใหม่แล้วกำลังตัดสินใจว่าจะออกจากที่เดิมไหมนะเขาบอกว่าออกจากที่เดิม ก็ดวงมันจะพลิกจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะเห็นไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะหรือในส่วนของกิจการ นะตัดสินใจว่าลงทุนในกิจการเนี้ยจะดีไหมหรืออย่างไร ตัดสินใจเลยค่ะดีค่ะข้างหน้าดีค่ะนะคะฉะนั้นไม่ต้องลังเลสงสัยนะคะอย่างนี้นะคิดว่าลังเลสงสัยแล้วก็ตึงเครียดนะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ก็คือหมายถึงว่า เอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันศุกร์ไม่มีอะไรนะคะในวันพรุ่งนี้ มาดูเลขนำโชคค่ะมีสองหนึ่งนะคะแล้วก็หนึ่งสี่ สองหนึ่ง หนึ่งสี่ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นดูกันค่ะเป็นแบบไหนเนาะจับเหรียญจับเหรียญอ่าพี่น้องวันเสาร์แหมได้เหรียญจริงๆด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยณขณะนี้เงินดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแต่ว่ามีความรู้สึกว่าใครที่มีความลับอะไรเอาไว้เนี่ยในวันพรุ่งนี้น่ะระวังความลับจะแตกนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ปิดบังซ่อนเร้นนะคะมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็แอบคุยกับคนอื่นนี่ระวังความลับจะแตกนี่อย่างเบาๆนะคะพี่น้องจ๋านะให้ระมัดระวังเลยนะพี่น้องวันเสาร์นะคะเออระวังนะคะในเรื่องของงานเหมือนกันถ้าหมกเม็ดงานเอาไว้เนี่ยพี่น้องขานะในกรณีที่เป็นลูกจ้างเขาทำงานบริษัทในหน่วยของราชการพี่น้องวันเสาร์ค่ะเคลียร์งานซะนี่อย่างงี้นี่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 นะนะปิดบังซ่อนเร้นหรือแอบแอบอะไรเอาไว้เนี่ยนะคะมีโอกาสอ่าที่ความลับจะแตกและเราเคลียร์งานไม่ทันอ่าระวังนะคะเรื่องงานเคลียร์ให้ทันเคลียร์ให้เสร็จนะคะหมกเม็ดไม่ได้นี่อย่างนี้นะส่วนเรื่องการเงินดี นะคะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันเสาร์ก็ยังมีบริวารนะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันเสาร์นะคะเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ โอเคไหมคะค่ะอ่ะฉะนั้น นะเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้ เลขเก้าเจ็ดห้าห้าเก้าเจ็ดห้าห้าค่ะพี่น้องวัน เสาร์ขอให้เฮงๆค่ะนะเพราะว่าป้าหมอไม่สะดวกในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็คลิปก็เดี๋ยวอาจจะ บีบให้สั้นๆหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเนาะยังไงแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะพี่น้องค่ะเนาะค่ะขอให้พี่น้องโชคดีนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ